Stop Out คืออะไรเทรดเดอร์หลายคนเจอเพราะอะไรกันวันนี้มาอธิบายให้ฟังกันครับ Stop Out เนี่ยมันคือการที่ออเดอร์ของเราที่ถูกเปิดขึ้นเนี่ยถูกปิดอัตโนมัติเพราะว่าเงินในพอร์ตของเราเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วหรือมันไม่เพียงพอกับการถือออเดอร์ต่อเท่านั้นเองครับคือถ้าอธิบายแค่นี้แล้วเข้าใจเนี่ยมันก็จบไปเลยเนาะแต่มันมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นเยอะเพราะการ Stop Out อะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกเกอร์ว่าจะมี Stop Out กี่เปอร์เซ็นต์ในการ Stop Out ซึ่งมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะระหว่าง Stop Out ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า Stop Out แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคิดง่ายๆครับเหมือนตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทแต่เราจะไปกินร้านอาหารแบบสามร้อยบาทอย่างเงี้ยร้านเขาก็ไม่ให้กินถูกไหมครับเพราะว่าตังค์ไม่พอระบบเทรดมันก็เหมือนกันเลยครับคือถ้าเงินในบัญชีของเราไม่พอเนี่ยมันก็ไม่ถามกันเลยครับก็ปิดออเดอร์แล้วซะเลย Stop Out แต่ละโบรกเนี่ยมันก็แตกต่างกันใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่า Stop Out ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ Stop Out แบบที่มีเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือถ้ามันเป็น Stop Out แบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยหมายความว่าเมื่อเรากดออเดอร์ไปเรียบร้อยไม่ว่าจะหลอดใหญ่หรือหลอดเล็กนะครับคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่ามา margin ของเราเงินของเราในพอร์ตเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญเนาะแล้วมันติดลบเกินหนึ่งร้อยเหรียญปุ๊บมันปิดเลยครับปึ้งหมายความว่าพอร์ตทั้งหมดอ่ะหายเลยกลายเป็นว่าทุนก็หายนะครับตังของเราเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็น margin level นะครับที่มีการ stop out แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายความว่าแทนที่เราจะกดหลอดใหญ่ไปเลยหนึ่งหลอดใช่ไหมครับเราก็อาจจะกดแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ ไม้ก็ได้แต่ไอ้สิบไม้ตรงนี้แหละครับพอมันเกิด stop out หรือว่า margin level มันเกินเรียบร้อยเนี่ยมันก็ถูกปิดทีละออเดอร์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 นะครับพอร์ตที่มันจะแตกอะครับมันก็อาจจะมีการลากได้ไกลมากยิ่งขึ้นเผลอๆนะครับอันนี้คือแล้วแต่กราฟด้วยนะถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันมีการกลับตัวนะจุดๆใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยแทนที่มันจะถูกปิดไปเลยแล้วเราก็หมดโอกาสเลยใช่ไหมครับมันอาจปิดทีละไม้สองไม้สามไม้อาจจะเหลืออีกห้าไม้เนี่ยที่มันสามารถกลับมาลากต่อได้นะครับจากไม้ที่มันติดลบห้าไม้เนี่ยครับมันอาจจะพลิกเป็นฟ้านะครับเป็นกำไรเนาะแล้วก็ลากยาวลงมากลายเป็นว่าแทนที่เราจะขาดทุนทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นกำไรเท่าทุนก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกเจ็ดข้อที่ทำให้หลอดนะครับแตกได้ไวมากยิ่งขึ้น คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะอย่างเช่นถ้าใครเป็นสาย scalping มากๆเลยเนี่ยออกหลอดใหญ่มากๆแล้วเข้าได้จุดแม่นมากอาจจะไม่ใช่เทรนที่แบบสามารถ run ได้ไกลนะครับแต่อาจจะแบบวิ่งสักนิดนึงแล้วเราก็กำไรเยอะๆละแล้วเราก็ปิดออเดอร์เลยแล้วเราเข้าจุดได้แม่นมากๆเลยการที่เปิดหลอดใหญ่ก็ไม่ใช่ผิดนะครับแต่อย่างแรกเลยเปิดหลอดใหญ่เกินทุนจริงครับสมมุติเรามีทุนอยู่แค่ยี่สิบเหรียญอย่างเงี้ยแต่เราดันไปกดหลอดแบบหนึ่งหลอดหมายความว่าถ้า spread เนี่ยมันมากกว่ายี่สิบจุดขึ้นไปเนี่ยก็แตกแล้วนะถูกต้องไหมครับแต่ทางกลับกันนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดได้เนาะมันอาจจะแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอดซึ่งหมายความว่าอาจจะลากได้ประมาณสองร้อยจุดถูกไหมครับสองร้อยจุดเนี่ยพอร์ตก็อาจจะไม่ไหวละอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเราเข้าได้แม่น จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือพอร์ต ยี่สิบ เหรียญนะ อย่างที่สองเลยครับ ใช้ leverage สูงแต่ไม่รู้จักควบคุมมันนะครับ คือความจริง leverage เนี่ยไม่ได้ผิดนะ ผิดที่เราเองนี่แหละที่ไม่ควบคุมหลอตครับ คือ leverage เนี่ยยิ่งสูงเราก็ยิ่งสามารถออกหลอตได้มากเนาะ ยิ่งมีทุนนิดเดียวแต่ออกหลอตได้มาก โอ้โห มันก็มันก็ fulfill อ่าใช้คำว่า fulfill แล้วกัน เพราะอะไร เพราะเราสามารถที่จะออกหลอตได้มากกว่าเดิม บางทีถ้ามันถูกทางเราเข้าจุดได้แม่นเนี่ย มันก็กำไรมากกว่าพอร์ตของเราเนี่ยหลายเท่าถูกไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราใช้ leverage ที่มันผิดพลาดเนี่ย คือการที่เราออกหลอตไปแต่เราไม่ไม่คำนวณทุนที่เรามีครับ โอ้โห ลากได้ไม่ถึง สิบ จุดอย่างเงี้ย อ้าว สุดท้ายมันแค่ค่า spread กว้างเข้ามาปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็หายไปแล้วถูกไหมฮะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อย่างที่สามนะครับคือการออกหลายไม้เกินไป การออกหลายไม้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแล้วนะครับ แต่การที่การออกหลายไม้และเป็นออเดอร์ซ้ำๆๆๆอยู่ที่จุดๆเดียวอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้เรามากจนเกินไป ทางให้ดีลองเปิดหลายไม้ได้ แต่ลองกระจายการเข้าไหมครับ มันจะเป็นรูปแบบของ martingale นะครับ เข้าไปเข้าไปเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก พอสุดท้ายกราฟมีการกลับตัวครับ มันจะกลับมาไฟเร็วขึ้น อ่ะ สมมุติกราฟมีการกลับตัวจากตรงนี้ขึ้นมาออเดอร์นี้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะหมายความว่าเท่าทุนของมันเนี่ยที่แบบไม่ขาดทุนเลยนะ อยู่ตรงนี้พอดีครับ ข้อที่สี่นะครับไม่ตั้ง stop loss ครับ คือเราคิดว่าเดี๋ยวตลาดมันก็วิ่งวิ่งไป เดี๋ยวมันก็วนกลับมา อันนี้ก็จริงนะครับ คือมันก็เกิดขึ้นบ่อยเนาะ การที่กราฟมันลากไปลาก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 ถ้าเราทนได้นะครับ กราฟมันก็อาจจะกลับมา แต่อันนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในออเดอร์ buy เนาะ เพราะว่าทองมันก็ขึ้นตลอด แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดออเดอร์ sell มาล่ะ มันอาจจะมีการลากได้ไกลมากกว่าเดิมมากเลยนะครับ ยิ่งตลาดปัจจุบันที่ทุกคนเห็นกัน มันลากทีเป็นหมื่นกว่าจุดเลยนะ และการไม่ตั้ง stop loss นะครับ มันก็อาจจะทำให้พอร์ตทั้งหมดหายไปได้เลย การตั้ง stop loss มันก็จะเป็นการควบคุมความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่เฟียวมากนะครับ แนะนำให้ตั้ง stop loss ด้วยนะ อย่างที่ห้านะครับ เทรดชนข่าวแบบไม่รู้ตัว บางคนเนี่ยชอบเทรดตอนที่เลิกงานเนาะก็ทุ่มกว่าๆละเลิกงานก็มากดเทรดกันหน่อย หารู้ไหมครับว่าประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยมีข่าว Non-Farm ใหญ่ แต่ดันไปเทรดตอนทุ่ม ยี่สิบแปด โอ้โห หมายความว่าอีก สอง นาทีนะครับข่าวแรงมาก กดยังไม่ถึงถึงไหนเลยครับ อยู่ๆกราฟสวิงแบบวิ่งขึ้นไปทะลุขึ้นไปเผลอๆนะครับ เราดันกด sell อ่ะ โอ้โห จบข่าวเลย อย่างที่ หก นะครับ แก้พอร์ตหนักจนเกินไปบางคนใช้หลักการ martingale ครับ เข้าออเดอร์ไปก่อนแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แทนที่เราลากลงมานะครับ จะเข้าออเดอร์อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ดันเข้ามากกว่าเดิมอ่ะเท่าหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์หก โอ้โห my god มันก็กระจายกระจายกระจายนะครับ กลายเป็นว่าแทนที่กราฟเนี่ยอาจจะวนกลับมาฟ้าก็ได้ กลายเป็นขาดทุนหนักกว่าเดิม เพราะยิ่งกดหลอดก็ยิ่งโดนลากอันนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย อย่างที่เจ็ดนะครับ เทรดแบบคาดหวังมากกว่ามีแผน คือบางคนเนี่ยเข้าออเดอร์ณจุดๆนั้นไปเนี่ย ผมถามว่าเข้าเพราะอะไร ยังไม่รู้เลยครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นแหละในจังหวะนี้ เนี่ยแหละครับ มันทำให้พลาดหลายรอบมาก เพราะสุดท้ายเนี่ยเราเข้าออเดอร์ไป มันอาจจะฟ้าอยู่แค่ประมาณ ห้า วิ สุดท้ายครับลากหนักกว่าเดิม จนเราต้องยอม cut ทิ้งหรือว่าพอร์ตแตกเลยก็ได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็เป็นวิธีต่างๆที่ผมรวบรวมมาให้ทำให้เราไม่ margin call กันนะครับ และถ้าใครเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วและเทรดกับ XM อยู่แล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับใช้โค้ดของเทรดแว่น เพื่อที่จะได้รับเงินคืนทุกการเทรด และก็ติดต่อทางนี้ได้เลย ผมมีกลุ่มพูดคุยพิเศษให้กับทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย